ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ วัดจุฬาภรณ์วนาราม นี่ก็เป็นอุโมงค์ไม้ไผ่ ไปเราเข้าไปดูข้างในกัน อันนี้เป็นทางเข้าวัด ก็จะเป็นอุโมงค์ไม้ไผ่ไป ถึงข้างในเลย ลมเย็นสวยงาม พาไปดูข้างในครับ ไปดูข้างในกันเลย มีอะไรบ้าง ตรงต้นไผ่ก็จะมี คนมาแกะสลักเป็นชื่อบ้าง อะไรบ้างครับ เต็มไปหมดแล้ว ทุกกอเลยครับ จะมี เยอะไปหมด มีทุกกอนะครับ ที่คนมาแกะสลักไว้ ผมมาครั้งแรกเลยครับ ที่วัดนี้ ก็ ชอบอยู่ ชอบ สวยงามร่มรื่นดีทางเข้า เฮ้ย ไปไหนน่ะ ฮะ เอ๊ะ วันนี้เป็นวันอังคาร นักท่องเที่ยวก็จะน้อยหน่อยครับ แต่ผมว่าเสาร์อาทิตย์ นักท่องเที่ยวน่าจะเยอะ ทุกเสาร์อาทิตย์ มีชาวต่างชาติมาเที่ยวด้วยนะครับวันนี้ ด้านนี้จะกราบพระ ถวายสังฆทาน เข้าไปด้านนี้นะครับ มีลูกนิมิตด้วย มาแล้วเราก็เข้าไปไหว้พระสักหน่อย มี พนักงานต้อนรับรออยู่ข้างหน้าเลย ครับ เข้าไปไหว้พระกัน ธูปเทียน ไปไหว้พระ ร่วมทำบุญ ธูปเทียน ของวัดนะครับตู้นี้ ฝากไปเลย หลังจากกราบไหว้เสร็จเราก็ไปปิดทองนะครับ พระเสร็จ ก็มีเจ้าน้องนี่ขึ้นมาอยู่บนตักเลยครับ ก็ปิดทองสามองค์ครับ เขาให้มาสามแผ่น ไหว้พระเสร็จปิดทองเสร็จเราไปเดินชม บริเวณวัดกันต่อครับ เราจะเข้าไปดูข้างในสุดเลยครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ ด้านนี้จะเป็นห้องสุขาครับ อยู่ขวามือ เข้ามาสุดอุโมงค์ไม้ไผ่เราก็จะเจอพระ เราก็หยุด กราบไหว้กันก่อน ไหว้พระด้านนี้เสร็จ เราก็เข้าไปทาง ซ้ายมือครับ เราก็จะเจอพระด้านนี้ เป็นพระไพลีพินาศนะครับ เราก็หยุดไหว้พระไพลีพินาศ เสร็จแล้วก็เดินต่อ ด้านหลังวัดก็จะเป็นป่าครับ ต้นไม้สูงๆทั้งนั้นเลย เราลองเดินเข้าไปในป่านี่มีอะไรบ้าง ด้านนี้น่าจะมีคน มาขอหวย บรรยากาศวังเวง กลางคืนนี่ ไม่กล้าเข้าแน่นอนแล้วผม ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับเรากลับดีกว่า น่าจะเป็นกุฏิพระด้านหลัง เราไปข้างหน้าดีกว่า เราก็จะเดินออกไปด้านหน้าเหมือนเดิมแต่เราจะแวะดูเห็นมีร้านค้า อยู่ด้านขวามือตรงทางออก จะมี พ่อค้าแม่ค้ามาขายของกันเยอะแยะเลยไปดูบ้างว่ามีอะไรกันบ้างครับ สวยงามจริงครับ อุโมงค์ไม้ไผ่ ถึงแล้วครับ ด้านพ่อค้าแม่ค้าขายของด้านนี้ แต่ช่วงนี้เป็นเวลาเย็นพ่อค้าแม่ค้าเริ่มกลับกันบ้างเป็นบางส่วนแล้วตอนนี้ คงเป็นเวลาเย็นแล้วด้วย พ่อค้าแม่ค้าไม่ค่อยมีแล้วตอนนี้ครับ น่าจะกลับบ้านกันไปหลายร้านแล้วตอนนี้ ร้านค้าก็จะมียาวสุดถึงข้างหน้าเลยครับ ด้านโซนข้างอุโมงค์ไม้ไผ่ มีร้านไอศกรีมด้วย นี่ร้านไอศกรีมครับ ตอนนี้ผมก็ออกมาเกือบถึงหน้าวัดแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะครับ ช่อง N N N Channel ขอบคุณมากครับ